สวัสดีค่ะ กรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้ไปจนถึงวันที่ 23 เมษายนนี้ ประเทศไทยตอนบนจะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดนะคะ และภาคใต้จะมีฝนลดลงด้วยค่ะ สาเหตุเป็นเพราะหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนนะคะ ปกคลุมประเทศไทยตอนบนค่ะทำให้มีอากาศร้อนถึงร้อนจัดนะคะ และลมตะวันออกที่พัดปกคลุมภาคใต้ตอนนี้นะคะ จะมีกำลังอ่อนลงค่ะทำให้ภาคใต้นั้นมีฝนลดลงด้วยค่ะ ส่วนสภาพอากาศในช่วงนี้นาวาอากาศเอกสมศักดิ์ขาวสุวรรณอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาชี้แจงว่าช่วงนี้ประเทศไทยจะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดต่อเนื่องอยู่ค่ะแล้วก็มีฝนเล็กน้อยอุณหภูมิเฉลี่ยโดยรวมในช่วงนี้นะคะอยู่ที่ประมาณ 30-38 องศาเซลเซียสมีฝนบางพื้นที่ค่ะโดยคาดว่าก่อนเข้าสู่ฤดูฝนจะมีอุณหภูมิสูงขึ้นเล็กน้อยซึ่งอาจทำให้ไวรัสโควิด -19 กระจายตัวน้อยลงและอยู่ในอากาศได้ในเวลาที่สั้นลงด้วยส่วนการเข้าสู่ฤดูฝนของประเทศไทยปีนี้คาดการว่าจะเริ่มต้นราวๆสัปดาห์ที่ 3 ของเดือนพฤษภาคมและจะสิ้นสุดกลางเดือนตุลาคม 2563 นี้ค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้ไปติดตามสภาพอากาศในภาคต่างๆกันค่ะ ภาคเหนือมีอากาศร้อนโดยทั่วไปและมีอากาศร้อนหลายพื้นที่ค่ะอุณหภูมิสูงสุด 37-41 องศาเซลเซียสภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศร้อนมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่นะคะอุณหภูมิสูงสุด 36-38 องศาเซลเซียสส่วนภาคกลางมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดค่ะฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่อุณหภูมิสูงสุด 35-37 องศาเซลเซียสที่ภาคตะวันออกค่ะฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่อุณหภูมิสูงสุด 31-35 องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะและที่ภาคใต้นะคะจะมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่อุณหภูมิสูงสุด 34-36 องศาเซลเซียสส่วนทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรค่ะ ช่วงนี้ไปติดตามสภาพอากาศในต่างประเทศกันค่ะ ช่วงเวลา 2 ทุ่มถึง 5 ทุ่มคืนนี้ตามเวลาในประเทศไทยค่ะเริ่มจากทวีปเอเชียที่โซลโตเกียวมีฝนตกนะคะแล้วก็มีอากาศหนาวอุณหภูมินะคะอยู่ระหว่าง 14-15 องศาเซลเซียสปักกิ่งเฉิงตูมีอากาศเย็นค่ะอุณหภูมิระหว่าง 18-19 องศาเซลเซียสส่วนฮานอยมะนิลามีเมฆบางส่วนนะคะอุณหภูมิอยู่ระหว่าง 25-30 องศาเซลเซียสตามด้วยทวีปยุโรปที่เบอร์ลินมีอากาศหนาวจัดค่ะอุณหภูมิ 7 องศาเซลเซียสส่วนที่ลอนดอนและบูดาเปสต์อากาศหนาวอุณหภูมิอยู่ระหว่าง 8-13 องศาเซลเซียสส่วนที่ปารีสอากาศค่อนข้างหนาวนะคะแล้วก็มีเมฆบางส่วนนะคะอุณหภูมิอยู่ที่ 17 องศาเซลเซียสปิดท้ายกันที่ทวีปอเมริกาที่ชิคาโกนิวยอร์กมีฝนและมีอากาศหนาวจัดค่ะอุณหภูมิอยู่ระหว่าง 1-7 องศาเซลเซียสส่วนที่นิวเม็กซิโกมีฝนตกแวนคูเวอร์และดัลลัสอากาศหนาวอุณหภูมิ 10-14 องศาเซลเซียสค่ะส่วนที่ลอสแอนเจลิสอากาศเย็นนะคะอุณหภูมิ 19 องศาเซลเซียสค่ะ คุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามพยากรณ์อากาศทั้งในประเทศและต่างประเทศได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ